โอ้มาแล้วครับวันนี้ พี่ฟิล์มมาแล้วครับ สุพรรษา จะเป็นอย่างไรครับวันนี้นะครับสวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับวันนี้นะครับผม พี่ฟิล์มเข้ามาแล้วสุพรรษาก็จะมีอาการอย่างที่เห็นนะครับผม คิดถึงเขานะครับเดินตามตูดเลยครับ โอ้โห น่ารักมากเลยครับผม พี่ฟิล์ม ปล่อยให้หนูคิดถึงหลายวันเลยพี่ฟิล์มน่ะ พี่ฟิล์มจ๋า พี่ฟิล์มมาแล้ว ปล่อยให้หนูคิดถึงหลายวันเลย อย่ามาใกล้พี่ฟิล์มหนูนะ โอ้โหครับอ้อนอ้อน อ้อนเขานะครับ ปฏิกิริยาครับ หวง ทั้งหวงทั้งอ้อนนะครับผม พี่ฟิล์มจะไปไหน ไม่ให้พี่ฟิล์มไปบ้านแล้วคิดถึง วิ่งตามดุยดุยดุยไปแล้วครับผม โอ้โห ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันเลยนะครับ พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มไปแล้วนั่น เอ้า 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 พี่ฟิล์มวิ่งแล้ว วิ่งหนีแล้ว เออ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  เออเออเออเต้วิ่งตามเขาเออ เออ เออ ตัวเอง เออ อะไรจะรักขนาดนี้นะครับผม รักพี่สาวหมดใจเลยนะครับ มอบทั้งกายมอบทั้งใจนะครับผม รักพี่สาวของเขานะครับ ทำอะไรนั่นน่ะ ฮะ หนูทำอะไรคะ พี่ฟิล์มหายไปแล้ว พี่ฟิล์มหายไปแล้ว พี่ฟิล์มหายแล้วอ้าววิ่ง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  โอ้ กอดกอดกอดเออพี่ฟิล์ม กอดเร็ว กอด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  กอดหน่อยกอดหน่อย คิดถึงพี่ฟิล์มสุดๆเลย นัวเนียครับ อ้อนเขาใหญ่เลยครับ เหมือนกับไม่เคยเจอกันมาเป็นหลายปีนะครับผม อ่า พี่ฟิล์มลุกลุกลุกพี่ฟิล์ม ไหนลองวิ่งมาทางบ้านตาแล้วก็ นอนกลิ้งสิ จะเป็นอย่างไรครับเรามาดูปฏิกิริยานะครับผม ก็กลิ้งเหมือน หกล้มอะไรประมาณนั้นแหละก็ ทดสอบใจครับทดสอบใจ สุพรรษาจะเป็นอย่างไรครับอ่า พี่ฟิล์มไปแล้วนั่น พี่ฟิล์มไปแล้วอ่า พี่ฟิล์มไปแล้วโอ้โอ้พี่ฟิล์มไปแล้วเป็นไรเป็นไรโอ้พี่ฟิล์ม หวงหวงหวง หวงพี่ฟิล์ม หวงจังเลย หวงพี่ฟิล์มหวงพี่ฟิล์ม หวงแรงครับทั้งหวงทั้ง รัก ทั้งเอ็นดูนะครับพี่กับน้อง เออมีการสไลด์ถอยหลังไปถูต้นไม้อีกครับผม ฮ่าฮ่าพี่ฟิล์มมาถูด้วยกัน พี่ฟิล์มเขาไม่ได้เป็นช้างเหมือนตัวเองไงลูก ฮ่ามีการทำอะไรครับ เออหวงหวงเออหวงเขา หวงเขาน่าดูเลยเออเออหวงหวง เออ เออเออ หวงคนครับช้างหวงคนจูบจูบจูบ อ่าพี่ฟิล์ม อ่าดูครับดูครับเออหวงหวงหวง พี่ฟิล์มของหนูนะเนี่ยเออเออเออ เออจูบเออ เออพี่ฟิล์ม เออห่วงห่วงห่วง อ่าพี่ฟิล์ม อะไรจากอย่างนี้ครับผมโอ้โหดูทำท่าทางครับอ้อนอ้อน เฮ้เฮ้ นั่งลงนั่งลง อ่า นั่งลงสุพรรษานั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงนั่งนั่งลงกับพี่ฟิล์มอ่ะนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง อ่า นั่งลงเร็วเสียง เอ๊ะเอ๊ะเสียงอ่ะ <laughs> เสียงยิ้มหวานแล้วยิ้มหวาน เสียงเออเออยิ้มหวานเออสั่งได้ครับเออ เอออ่อนอ่อนอ่อนกอดเขาเออเออเออ เออเออมีการกอดนะครับเสียงเสียงกอดเร็ว เสียงเร็วเสียง เสียง เสียงยังไงหายไปไหนเสียงอ่ะ เออเออ เออหนูรักพี่ฟิล์มหนูรักพี่ฟิล์ม โอ้โหช็อตนี้ครับกดไลค์รัวๆครับผม กดแชร์ครับ กด subscribe กันมาเยอะครับผม มีการออกเสียงหวงพี่ฟิล์มด้วยครับ ฮ่าพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม อ่าเขาจะไปเที่ยวบุรีรัมย์ด้วยวันหลังเนี่ย ตัวเอง จะไปกับเขาไหมล่ะ ให้น้องไปด้วยไหม
ขี่รถอะไรไป
ขี่รถสิบล้อไปเลยเนาะสุพรรษาเนาะ พี่ฟิล์มจะไปเที่ยวคอนเสิร์ต สุพรรษาอยู่ด้วยไหมสุพรรษาไปด้วยไหมลูก เขาจะไปบุรีรัมย์นะเขาจะไปเที่ยวบุรีรัมย์อ้าไม่ให้ไป หนูไม่ให้ไปหนูไม่ยอม หนูไม่ยอมเลยพี่ฟิล์ม อ่า อ่าเอาอีกแล้วอ่าเอาอีกแล้วเออห่วงห่วงห่วงไอ้ยะ อ่าห่วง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  อ่า ห่วงแรงห่วงแรงเออเออพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเออ โอ้โหครับ มีการ ฟังเสียงครับว่าคุณพ่อบอกว่าพี่ฟิล์มจะไปเที่ยวคอนเสิร์ตโอ้โหดูครับ งอนเลยครับงอนเลย อ่าไปแล้วอ่า เริ่มเริ่มเริ่มที่จะห่วงแรงครับเริ่มที่จะรัก หลงรักแรงครับอ่าพี่ฟิล์มนั่งเปลหนูวิ่งเตือนไปให้ลูกไกวเปลแล้ว ไกวเปลไกวเปล เออเออเออ ไกวเปล เอ๊ะ หนูจะไกวเปลเป็นไหมเอออยากไกวเปลช่วยพี่ฟิล์ม ไกวเปล ดึงไกวเปลแล้วดึงดึงเปล ดึงเออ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  ไกวไกวเออ โอ้เขาจะขึ้นไปนั่งด้วยเอาตูดลงเอาตูดลงเอาตูดลงนั่งเร็ว ตูดลงนั่งนั่ง <laughs> เอาตูดลงนั่งเลยคนเก่งเร็ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ความน่ารักนะครับของพี่กับน้อง สุพรรษากับพี่ฟิล์มนะครับ ก็ให้ทุกท่านรับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม วันนี้พวกเราครอบครัว Family Srithapthai Srithapthai ก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ อ่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ายังไม่จบอีกโอเค